สวัสดีครับผม PMC ปู่จ๋าน ลองไมค์และนี่คือรายการที่จะทำให้ท่านยิ้มได้จนคอเป็นเอ็นรายการสุขยามเย็นครับผม
จองแจงจองแจงกูไม่จองแจงจองแจงจองแจงเขาบอกกูจองแจงจองแจงจองแจงสไตล์กูจองแจงจองแจงจองแจงแต่ไม่กองแกงจองแจงจองแจงกูไม่จองแจงจองแจงจองแจงเขาบอกกูจองแจง
โอ้ EP นี้ฮะมานั่งตกปลาครับผมเนี่ยได้ปลากินเหยื่อโอ้โหดูเนี่ยเป็นปลาดุกโอ้โห มันรู้ว่าผมจะมาแบบว่าตกเบ็ดไงปลาตัวนี้นี่ก็นี่ครับนี่มัดคอนี่บางคนว่าผมโม้ไอ้นี่ไม่ตกปลาจริงตกจริงๆถ้าคุณดูนี่รอยบ้างนี่ปลามันเอาเมื่อกี้นะฮะ ผมเนี่ยผมโยนมีดลงไปในน้ำเมื่อกี้โยนมีดเป็นมีดสั้นๆโยนไปนะปลาเนี่ยมันก็จับมีดปลาเอามือจับมีดนะแล้วมันก็กรีดตัวเองไงบ้างไงแล้วก็เอาไส้ตัวเองออกเห็นไหม บางคนว่าผมโม้ไงเออใช่กูโม้ <laughs> ปลาบ้าที่ไหนแล้วมาตกเบ็ดแล้วได้ปลาอย่างนี้เออไม่มีหรอกอันนี้ก็ซื้อมาแหละแต่เราเอามาทำเป็นเบ็ดเอาเนี่ยฮะเดี๋ยวปลาในบ่อนี่มีไหม มีเหรอ เนี่ยแต่โอ้ยจะไม่ตายนะยังไม่ตายโอ้ยเฮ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 ้ย ไม่มาบุบหัวไม่บุบหัวปลา อี อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไรโอ้ยเป็นลึกไงเดี๋ยวเราไปทำอะไรนะฮะเดี๋ยวไปดูฮะ เออมีทั้งปลาทั้งปูแล้ววันนี้เออ ก็เดี๋ยวจะทำเมนูเกี่ยวกับปลานะครับขั้นแรกนะครับก็ ใช้น้ำเนี่ย ต้มก่อนนะครับ ต้มให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำอะไรก็คิดไม่ออกเลยก็ว่ากันบ้าบออ่ะนะครับวันนี้เมนูนะครับง่ายๆนะครับชื่อว่าต้มลาบปลานะครับเป็นเมนูแบบว่าเหนือเลยแบบชาวบ้านแบบ เหนือลึกอ่ะ ซึ่งผมก็ชอบกินมากตั้งแต่เด็กนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูว่าปลาดุกเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับอ่ะขั้นแรกนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ นี่คือกระแท้ครับว้ายกระเทียมพริกลาบนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับน้ำปลานะครับผม แล้วก็ ผงชูรสนะครับแล้วก็ตะไคร้ ง่ายๆครับวันนี้ก็เอาง่ายๆก็เอาตะไคร้มาก่อนสักหนึ่งหัวนะครับ แกะเปลือกออกก่อนนะครับแกะข้างนอกออกครับตะไคร้เนี่ย แกะออกงี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็หักหาง เสร็จแล้วก็ หักงี้นะครับตะไคร้นะครับ ยังทำยังไงก็ได้ครับให้มันแตกตัวครับ เพราะเราก็ไม่ใช้อยู่แล้วเราจะเอาใช้แค่แบบว่าดับคาวเอากลิ่น แล้วก็ตะไคร้โยนลงไปในหม้อก่อนครับอย่างนี้ก็ได้ครับ งัดออกมาอย่างนี้นะครับให้มันแตกออกแล้วก็โยนลงไปในน้ำนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมตะไคร้หรือว่าเอาใบมะกรูดใส่สัก2ใบก็ได้นะครับ ใบมะกรูดนี่ก็จะมีแบบว่าสกปรกหน่อยนะครับเวลาจะทำความสะอาดนะครับในเวลาเราเข้าป่าอย่างนี้ อ่ะสะอาดแล้วฮะ นี่รายการเราสะอาด ไม่สงสัยแล้วทำไมสปอนเซอร์ไม่เข้า นี่สะอาดไหมนี่ดูเมื่อกี้สกปรกอยู่เลย โอ้สะอาดมากนะครับ ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปเลยฮะตอนนี้ แต่ว่าก่อนที่น้ำจะเดือดนะครับผมแนะนำให้ใส่เกลือนะครับใส่ลงไปสักนิดหนึ่งครับเกลือกับ นี่ครับ ทีนี้ก็รอ ไป ระหว่างนี้นะครับ ลมมันก็ปัดนะฮะเราก็จะ บังลมไว้นะครับถ้าไม่งั้นลมมันปัดมันปึ้งมันก็จะเนี่ยฮะก็หาว่าละลมปัดเนี่ย ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับเพราะว่า ลมก็แรงเหมือนกันนะครับเราก็จะบังไฟไว้ ถ้ารอให้น้ำเดือดแล้วเราจะเอาปลาดุกเนี่ยใส่เข้าไปทีเดียวเลยนะฮะ อ่ะเดือดแล้วครับน้ำนี่เริ่มควันขึ้นยุงๆแล้วฮะควันขึ้นยุงๆแล้วฮะ ควันขึ้นยุงๆอย่างนี้ใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้วเราจะเอา ปลาของเราเนี่ย ใส่ลงไปแล้ว นี่ก็ได้ปากใหม่แล้ว เราก็จะเอาปลาเนี่ยนะครับลงไปต้มนะครับ ให้ปลาดุกของเราเนี่ย มันสุกไปเลยนะฮะ อ่ะมีคนมาช่วยกำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะงอให้ มันลงไปในน้ำให้ได้ไม่หมดก่อน คือจริงๆนะต้มนะต้มไม่นานนะครับ ต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วแหละนะครับไม่น่าจะเกิน8 วัน ว่าบอแป๊บต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำร้อนๆเนี่ยสาดไปโอ้ปลาของเราก็สวยงามมาก ตอนนี้เราก็พลิกปลาดุกแล้วนะครับจริงๆมันสุกแล้วครับเราก็ปิดแก๊สเลยครับ ตอนนี้ปลาดุกของเรานี่ก็สุกแล้วครับเราจะแช่ไว้ตรงนี้สักพักหนึ่งครับ นี่ครับ ปลาดุกสุกแล้วนะ วางกับดินนี่แหละ ได้มันร้อนวางเนี่ยมันจะไหม้ มันหม้อร้อนๆเนี่ยวางนี่มันจะไหม้เราวางกับดินเนี่ย อ่ะลำดับต่อไปเราจะทำสิ่งต่อไปนี้รอก่อนนะครับ กระเทียมนะครับก็ โคกอย่างนี้ล่ะแล้วปุ๊บ โคกแตก เฮ้ยโคกเคิกอย่างมาดิ นี่ มือนะครับผมกระเทียมเราก็ นี่ฮะ สัก 3-4 หัวก็พอแล้ว นี่ครับ กระเทียมเราก็แกะกระเทียมรอช่วงนี้ เราจะสับกระเทียมรอก่อนนะครับ ระหว่างนี้ แล้วก็ตอนนี้เมื่อเราสับกระเทียมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเอาปลาของเรานะครับ ใส่ไว้ในจานนะครับ ซึ่งเป็นจานพลาสติกในจานกระดาษเนี่ยนะครับ ที่เรามีเนี่ยนะครับ โอ้ย เราจะให้มันเย็นก่อนนะครับเราจะพักให้เย็นก่อน พักให้เย็นก่อน เดี๋ยวเราจะหาถ้วย หาอะไรมาใส่น้ำนิดนึงเป็นน้ำซุปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำนะครับแป๊บหนึ่ง ทีนี้เราก็จะเก็บ เดี๋ยวไปในจานนี้ก่อน กระเทียมนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้หั่นก่อนหั่นรอเลยเพราะปลามันยังไม่เย็น รากผักชีก็ไม่ได้ใช้นะครับก็ตัดทิ้งเลยนะฮะ ปลาที่เราได้นะครับเราจะเอาเฉพาะเนื้อนะครับก็ทำการอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ขั้นแรกถ้าจะเอาแต่เนื้อก็เอาหัวออกก่อนนะฮะ ห้อนอย่างนี้นะดูผมนะฮะ ใช้ปากอเนกประสงค์ของเรานี่แหละครับ เคาะออกมานะฮะ เคาะเนื้อปลาออกมานะฮะ ตัวปลาเนี่ยนะครับตัวที่จะต้องได้ไซส์เยอะๆก็จะมีฝั่งที่เป็นหัวอย่างนี้เพราะว่าก้างมันจะเยอะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆไป แล้วก็ค่อยๆค่อยๆนะครับ โอ้ยนี่มันร้อนนะครับ เมื่อเราได้ปลาเสร็จแล้วนะครับ หัวปลานี่ไม่เอานะครับ เราก็ทำการสับปลาครับโอ้โหเขียงก็มีครึ่งเดียว มันจะสับยังไงวะเนี่ย โอ้ยเขียงมีครึ่งเดียวหาดิเว้ย ผมสับปลาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่ฮะ ปลามันก็จะเหลวปนโลดอย่างนี้แล้วครับนี่ได้เป็นเนื้อปลาดุกสับนะครับที่ต้มแล้วนะครับ ลำดับต่อไปง่ายนิดเดียวนะครับลำดับแรกนะครับเปิดไฟแล้วก็ตั้งกระทะน้ำมันลงไปนิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับเสร็จแล้วน้ำมันเสร็จปุ๊บเอากระเทียมครับ ลงไปทอดเลยครับ น้ำมันก็เจียวกระเทียมเสร็จปุ๊บ อย่างนี้ก่อน เจียวกระเทียมก็จริงๆแล้วมันสูตรใครสูตรมันนะคุณจะทำยังไงก็ไม่ผิด บางคนจะเอาไปผสมก่อนแล้วก็เอามาส้มก็ได้มาเขาเรียกมาส้ม มาส้มน้ำมันก็ได้หรือว่าบางคนจะเอาทำอย่างผมก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกครับมันสูตรใครสูตรมันขอให้มันออกมาแล้วกินได้ก็โอเคละต้องมีรสชาติที่ดีด้วย เสร็จแล้วเราก็นำพริกลาบแหละครับผมพริกลาบ เราก็กะเอาปลาเราไม่ได้เยอะใช่ไหมพริกลาบเราจะใส่สักครึ่งหนึ่ง เราก็จะทอดกระเทียมเนี่ยให้มันมีความเหลืองประมาณหนึ่งก่อน ก็ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับนี่มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลาบครับพริกลาบนี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใส่ลงไปในนาทีนี้เลยครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับใส่ลงไปเลย สักครึ่งอันแล้วก็ ทีนี้ไฟต้องเบาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไฟแรงเนี่ย พริกจะทำให้พริกลาบเนี่ยไหม้ได้นะครับ พริกลาบก็จะมีกลิ่นหอมของเขานะครับเสร็จแล้วก็นำปลาใส่ลงไปเลยนะครับตอนนี้ ใส่ได้เลยครับตอนนี้ก็นำปลาใส่ลงไปก็ ไฟก็เบาๆนี่แหละ เอาไปผัดนะครับ ผัดเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันหดตัวลงและให้พริกเนี่ยครับแล้วก็กระเทียมเนี่ยเข้าไปในเนื้อปลานะครับ จริงๆแล้วหลายๆคนก็เลือกที่จะเอาปลาลงใส่ในน้ำซุปแล้วเอาพริกลาบใส่ตรงนี้แล้วก็ทอดกระเทียมแล้วก็โยนลงไปได้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าการทำที่ผมทำอย่างนี้ผมอยากให้มัน มีความหอมของพริกครับที่มันหอมโดยการโดนน้ำมันเนี่ยสักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้ปลาดุกของเราก็ไฟยังเน้นย้ำว่าไฟต้องอ่อนนะครับ ทีนี้เริ่มกลิ่นเริ่มรุนแรงแล้วครับทำยังไงต่อ กลิ่นก็เริ่มมารุนแรงแล้วก็เอาน้ำซุปที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็เอามาใกล้ๆเนี่ยน้ำซุป ใส่เข้าไป ประมาณนี้ครับ ทีนี้แล้วก็ทีนี้เราก็สามารถใช้ไฟแรงได้แล้วครับ นี่ฮะ การปรุงนี่นะครับเมื่อกี้เนี่ยเนื่องจากเรามีเกลือนะครับใส่ลงไปในน้ำซุปไปแล้วเนี่ย นะครับมันก็จะมีความเค็มอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ในตัวพริกลาบเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันเท่ากันไหมบางทีบางยี่ห้อเขาก็อาจจะมีใส่แอบใส่เกลือเขาแบบก็มีแอบเกลือมีเกลือผสมมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวเราต้องมาชิมดูก่อนนะครับว่าความเค็ม เราจะสามารถ เติมความเค็มเพิ่มขึ้นได้ไหมนะครับแต่ผงชูรสเนี่ย ต้องเพิ่มได้แล้วนะผงชูรสฮะทีมงาน เป็นเมนูที่ง่ายนะครับแล้วก็สามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้านนะครับแล้วที่สำคัญอร่อยครับ และอยากให้ทำกันนะครับเพราะว่าเป็นเมนูของทางเหนือนะครับก็อยากให้ คนที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับร่วมกันอนุรักษ์นะครับสืบสานนะครับประเพณีบางประเพณีของเรานะครับชาวล้านนาแล้วก็ ด้วยการวิธีต่างๆนะครับการอนุรักษ์มีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารหรือว่า ประเพณีต่างๆนะครับก็อยากให้ยังคงอยู่นะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ เราก็จะเอา ผักชีครับ ใส่ไป เอาผักชีใส่ไปทีหลังก็ทีนี้ก็คนเลยครับ เรียบร้อย อ่ะนะครับเราก็จะเท ใส่ลงไปในถ้วยอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยครับนี่คือ น้ำพริกปลานะครับคือ ต้มลาบปลานะครับภาษาเหนือเรียกว่าต้มลาบปลาก็คือเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายนะครับเพียงแต่ท่านมีพริกลาบนะครับพริกลาบหาซื้อได้ทั่วไปยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพียงแต่ท่านมีพริกลาบกับปลาดุก แค่นั้นนะครับก็จะได้เมนูที่อร่อยหอมเพราะว่าจริงๆบางคนก็จะนิยมเอากระเทียมเจียวใส่ลงไปทีหลังก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอาหารเนี่ยก็แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนมากกว่านะครับวันนี้ผมก็จะทำการชิมนะครับการชิมนี่ก็ใช้ผักนี่ครับผมชอบกินกับผักดองครับผักดองก็เป็นผักเกมภาษาเหนือเรียกว่าผักเกมอย่างนี้ฮะผมก็จะเด็ดอย่างนี้ ผักเกมเงี้ยคำใหญ่ๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะฮะจริงๆแล้วกินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก อย่างนี้ ร้อน <laughs> ทำยังไง จัดไปเต็มครับจัดไปเต็มครับวันนี้อยู่กับนาเล่นะครับ อร่อยครับ มากนะครับพี่น้องครับกันนาเล่ล้ำ โอเคครับ เราเจอกันใหม่ EP หน้าครับ ฮะ เอาตายแล้ว ชื่อเมนูอะไรทีวะอ๋อได้แล้วครับผม เมนูนี้ชื่อว่า ต้มลาบป่าฮานี่เบเฮยนะก็คือดูแล้วจะรู้สึกว่าฮานี่เบเฮยอ่ะนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP หน้าจะเป็นอะไรเนี่ยหรือจะได้ออกมาถ่ายอีกไหมเนี่ยครับก็ ติดตามกันดูนะครับถือว่าถ้าท่านมีเวลาว่างก็มาดูได้นะครับถ้าท่านไม่ว่างก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ารายการของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยมี แก่นสารเท่าไหร่นะครับถ้าว่างๆก็มาดูนะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็ไปทำการทำงานก่อนอ่ะนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับกับรายการที่มีชื่อว่าสุขยามเย็นครับผมตาดาดาดาว
จองแจงจองแจงกูไม่จองแจงจองแจงจองแจงเขาบอกกูจองแจงจองแจงจองแจงสไตล์กูจองแจงจองแจงจองแจงแต่ไม่ของแกงจองแจงจองแจงกูไม่จองแจงจองแจงจองแจงเขาบอกกูจอง